พี่ได้ด่าหนูหรือเปล่าคะ เมื่อกี้
โอ้ไม่ได้ด่าขอบคุณครับ
มันรักษาคำพูดที่ไหนชาติหมา
ชาติหมาดีกูไม่รักษาคำพูดดีแล้วมึงจะให้กูแบบไป stream แบบบื้อๆแบบไม่รู้หีรู้แตดแบบพูดปุ๊บทำปั๊บพับทุกครับไม่เตรียมไม่เติมเลยเนาะแชทขึ้นขวามือจอติดโลโก้ได้อะไรได้เย็ดแม่กูหาให้ก็หาทำ
มีอีโต้อยากเอาไปสับปากคนล้อหล่อ
มาทั่ว มาทั่ว พี่เปาก็คือที่แฟมสล็อตเหลือ30แล้วนะพี่ชาย
พี่ตาหันข้างหน่อยครับ หล่อเหมือนนรกเลย
นรกพ่อมึง
อะเงือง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 อเงื้อเงือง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 ององอเงื้อเงืองเงืองเงือง
อะไร อะไรของมึงเนี่ย พี่กันจอมพลังฝากมาจับตาโอริโออ่ะแบรนด์แม่งเพชรเลื้อนโอริโอพ่อมึงเนี่ยไม่ใช่
บอกคิดถึงกนกวันหน่อย
อ๋อได้ครับได้ คิดถึงน้องกนกวันนะครับ และรักด้วยครับขอบคุณนะครับสำหรับ 5,000 นะครับที่สนับสนุนรักมากๆครับอยากได้เฟซด้วย กลิ่นพ่อมึงนะกลิ่นแม่มึงไงเหี้ย บอกมีกลิ่น มีกลิ่น มึงสภาพมึงบอกมีกลิ่นปากมึงเองอะที่มึงนอนน้ำลายยืดหรือว่าน้ำลายฟูมปากอะโหกูจะบอกนะไอตัวเด็กน้อยที่มันดูอยู่ถือมันหรือว่ามันเม่นมันแกสภาพปากมึงน่ะซีดเหมือนคนตายไหนเหี้ยเวลาพูดน่ะกลิ่นเย็ดแม่ กลิ่นอย่างเหม็นน่ะ ดูเช็คสภาพกลิ่นปากมึงก่อนเถอะไอ้เหี้ย ปากมึงตรงนี้ซีดเชียวไอ้เหี้ย กินน้ำเบิ้งพูดมาน้ำลายแม่งเหนียวปากพูดออกมาแม่งบางทีกูก็เหม็นนะ กลิ่นทะลุจอดิรออะไรอ่ะ150 ชั่วโมงจะมีงูกระดิกได้ไหมครับถามพ่อมึงดูอะ
ขอเว็บพนันเด็ดเด็ดหน่อยครับ
เว็บนี้แหละครับ 0833165654 ทาง True Wallet นะโอนมา เราจะขึ้นจอ
ผู้ชายจะรู้สึกดีไหมคะ ถ้าผู้หญิงเลียตูดให้
ผู้ชายจะรู้สึกดีไหมครับถ้าผู้หญิงเลียตูดให้โอ้โห
ในที่สุดก็เจอหัวโจกโอริโอมาลี
เอาอย่างนี้เดี๋ยวพี่ทำให้ดูจะเลียตูดเดี๋ยวดูตูดกันมันมีอะไรติดไหม
สวัสดีครับพี่ชายผม
ไม่มีนะ สวัสดีครับพี่ชายผมเอ้ยสวัสดีครับสหรัฐสวัสดีครับ
คำคมหน่อยครับ คำคมอย่างแจ่มแต่แม่ชื่อแหม่มอันนี้ก็ไม่เอา
นั่นไงกูว่าแล้วกูว่าแล้วไอ้เล่นคำคมด้วย
โอริโอไรเจอโอดินหน่อยเปล่า
โอ้ ไม่เอาอย่าพูดถึงโอดินไม่เอา ไม่เอา ทำไมเพิ่งมาดู stream อังการต้องเติมอีสตัวมันถึงจะดีดไหม
150 ชั่วโมงวันไหนคะ
กูบอกมึงไปหลายรอบแล้วนะนี่ อ๋อ150 ชั่วโมง หลังวันที่3ครับก็คือกลับมาบ้านก็
ด่าไอเบลลูกตาหนุ่ยหน่อยครับพี่มาลี
วันเกิดผมวันที่ 3 ผมจอง2 คืนก็คือ3กับ4กลับวันที่5วันที่5ถ้าแฮงก็อาจจะหยุดสไลด์วันที่6น่าจะเริ่มวันที่6ครับ คุณกนกวันครับ ด่าไอเบลลูกตาหนุ่ยหน่อยครับพี่หมาไอหนุ่ยไอเบลลูกตาหนุ่ยดอกทอง
พี่ตาครับ กล้องมันเบลอพี่พูดห่างกล้องหน่อยครับเดี๋ยวมันเสีย
พี่ตาครับกล้องมันเบลอร์พี่พูดห่างกล้องหน่อยครับเดี๋ยวมันเสีย
ด่าไอเบสเพื่อนผมหน่อยครับมันทำพัดลมบ้านผมพัง
ตาไอเบดด่าไอเบดเพื่อนผมนะครับมันทำพัดลมพัง ไอเบดลูกอีกะลีเอ้ยดอกทองเอ้ยกูจะเอ้ย
พี่มาลีคิดเห็นยังไงกับดราม่าเรื่อง
พูดถึงขยับ
FiveM ครับ
ไม่ยุ่งแล้วครับไม่รู้ แล้ว เอาง่ายผมก็เป็นคนเล่นแต่ว่าผมไม่ได้ทำแบบนั้น จบ ผมคิดได้ผมโตแล้ว ไม่เอา
เปิดโชว์หน่อยตะเคลียใจกับคนดูสักหน่อย
ฟังนะ โอ้ผมไม่เอาหรอกครับ ไม่เอาหรอก ไม่เอาหรอก วันเกิดวันที่3
มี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 กระหล่มแหม่มกระรี
เฮ้ยเอาคุณกนกวันด่าแม่ผมทำไมครับนี่ โอ้โห โอ้โห
บอกรักจอยหน่อยครับ
อีดอกทองนี่เม้นอีกแล้วนะอีสัตว์อีกะลี่นี่มึงไปกระตีนี่ไปเฮ้ยมึงไม่แบนมันล่ะมันเลือนเนี่ยมันจะให้กูไปออกข่าวอะไรนี่อีดอกทองอีกะลี่ กูเห็นมึงมาเม้นหลายรอบแล้วนะอีดอกทองอีเหี้ย
แหมเดี๋ยวนี้แม่แหม่มสวยสะบัดเลยนะครับแอบชอบ
อี บอกรักจอยหน่อยครับ รักน้องจอยนะครับ มึงเม้นมันดิ อีดอกทองนี่แม่งล้านนะ
ผมไปนอนก่อนนะครับพี่ชาย
แบนแล้วขอโทษ มึงต้องแบนเลยถ้ามันเหม็นเหลือนน่ะผมไปนอนก่อนนะครับพี่ชายเออไปเลยน้อง ตามบายอ่ะ แบนออกไปดิแม่ง
เล่นโอมทีวีหน่อยครับ
โอ้โดนโอ้โหเปิดโนปุ๊บช่องผมบินปั๊บ ช่องไอ้ดุยบินไปแล้ว อยากให้ผมเล่นไหมล่ะ โอ้โหเขาบินกันลืมบอกให้ผมเล่น
บอกไอ้กิมให้เลิกติดฮีหน่อยครับมันติดหี
โอ้
เอาพอสมควรนะคนดูสงสารไอ้อ้วนปอริโอ
แม่ง
วันเกิดเฮียคนดูทั้งหมด 5,000 คน จะรวมกันไปเซอร์ไพรส์งานวันเกิดแกไหมครับ
เอาพอสมควร
คนดู
โอ้โหอย่ามาเลยผม คือคนดูอะอยู่ตรงนี้อ่ะดีแล้วอย่าไปลำบากกับผมเลย เชื่อผมให้ผมไปมีความสุขเถอะวันเกิดผม เนาะ อืม โอ้ไม่ต้องไปหรอก จะมาทำไม เอาจริงๆนะเว้ยคนดูเราอ่ะมันมีเลื้อนกับไม่เลื้อนอ่ะแต่ไม่
บอกคนชื่อยีนให้กลับมาหาผมหน่อยครับพี่ตา
มันจะพูดยังไงอ่ะ มันจะหาเรื่องมาให้ผมมันอ่ะผมบอกให้ ผมเนี่ย ผมต้องไปนู่นไปนี่แบบไปนั่นไปนี่อีกถ้ามีเรื่องอะไรอย่างเงี้ยอยากอยู่อย่างนี้อยาก stream บอกคนชื่อยีนให้กลับมาหาผมนะยีนมึงกลับไปหาผัวมึงดิอีซัด ผัวมึงมาเนี่ย มาตามมึงหน้า stream เนี่ย ล่านแต่แล้วอยู่นั่นแหละ พาพวกลายล้นไป happy birthday ไงโอ้ อยากหล่นไหมล่ะ
พี่ได้ด่าหนูหรือเปล่าคะ เมื่อกี้
ใครวะ โอ้ไม่ได้ด่าเฮ้ยขอบคุณครับโอ้จะ5,000แล้วไม่ด่าหนูพี่ด่าไอ้เลือนเมื่อกี้อะ พี่จะมองแชทอ่ะมันจะเป็นอย่างเงี้ยอ่ะ มันจะมีคนเม้นอย่างงี้เว้ยเนี่ย เดี๋ยวพี่ให้หนูดูนะ เว้ย นี่เนี่ยมันจะเป็นอย่างงี้
พี่มีความสุขไหมครับ
เนี่ยอ่ะ เนี่ย อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
มีแต่คนอยากไปอวยพร
เนี่ยอย่างเงี้ยบางทีพี่เจอเว้ย เลือนไอสัตว์พวกเหี้ยเนี้ย พี่ก็ต้องเล่นดิไม่ได้ด่าหนูเลยพี่จะไปด่าหนูทำไมล่ะ หนูมีแต่ให้พี่ไม่ด่าหนูหรอก พี่มีความสุขไหม มีครับ
เป็นกำลังใจให้พี่มาลีนะครับ
ครับผม
ผมเชื่อว่าพี่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับพวกส้นตีนแบบนั้นแน่ๆครับ
ครับน้องขอบคุณครับปฏิมากรผมครับ แบนมันไปแล้วมันจะมาไหนอะไรมันอ่านเมนไม่ทันมันขึ้นแบบปึ๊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 บมึงที่เจอสะดุดพอดี
พี่มาลีผมขอเข้ากลุ่มนินทากันจอมพลังกับพี่หนุ่มกรรชัยหน่อยครับ
พ่อมึงอนินทาแม่มึงน่ะไม่มี ไอ้เหี้ย เลื้อนเนี่ยมึงไปพ่อมึงนะ จะไปนินทาอะไรเขาล่ะ เหี้ยเลื้อนนะไอสัตว์นี่ โดเนทอย่างเลื้อนเลย ชอบหาเรื่องเว้ยมึงไม่ชอบมึงก็ไม่ต้องโดมาเว้ยไอ้เหี้ยมึงทำตัวแบบเนี้ย ทุเรศ
รักรามวินิตเสียไม่ได้
ขอบคุณครับผมสามารถทำอย่างนี้ได้ด้วยดูนะ ไม่ให้มันตกอ่ะ งงอะเด็กงงอะเด็ก
วันนี้ 6,000 แล้วสตรีมต่ออีกชั่วโมง2ชั่วโมงให้น้องๆได้ไหมคะ
โอ้โหโอ้โหได้ครับคุณกนกวันได้ครับ ตี 4:30ได้ไหมครับคุณกนกวัน ได้ไหมครับตามจริงอะผมต้องลงตี 2แต่ว่าผมให้พวกมันเพิ่มแบบเอ้ยไม่ใช่ให้พวกคนดูแบบ เพิ่มอีก2 ชั่วโมงเพื่อคุณกนกวันได้ไหมครับเป็นตี 4:30ได้ไหมครับ ผมนอนดึกมา2 วันแล้วอะครับคุณกนก ผมนะครับ อะไร ไม่ได้อะไร ไม่ได้เล่นลิ้นก็ผมพูดใช้คำพูดผิด เมื่อวานไม่มาก็เอามึงฟังนะ มึงบอกเมื่อวานกูไม่มา วันนั้น
เป็นกำลังใจให้นะคะ
พี่เปาเขามาทำกล้องให้
พี่ตาโอริโอ
ก่อนที่พี่เปาจะมาลงกระทำกล้องให้ช่วงเที่ยงบ่าย ผมได้นอน ลงไลฟ์ตี 5ตี 4ดีกว่าตี 4เกือบตี 5ลงไลฟ์เสร็จปุ๊บ เอ้ยไม่ใช่ ก่อนวันนั้นวันหนึ่ง แล้วก็ยังไม่ได้นอนก็มา stream เสร็จปุ๊บก็ลงไลฟ์ก่อน ประมาณกี่โมงนี่แหละจำไม่ได้ก็คือต้องมารอพี่เปา มาทำกล้อง ผมกลัวผมไม่ตื่น แล้วทีนี้พอพี่เปามาทำเสร็จปุ๊บผมมาตี มาตีกับ BBQ อีก ยันว่างเอ้ยไม่ใช่ยันว่างยันเลิกแล้วก็ไปนอน แล้วแต่จะว่าผมอ้างแล้วแต่ผมไม่ได้ worry เนี่ยผมเบื่อเว้ยไอ้เหี้ย ไม่เคยฟังแบบอันนี้เลยผมจะไม่อยากเลยนี่ละ
ตี 4:30ก็จัดไปดิเฮียลั่นลั่นทิติวุฒิ
โอ้โหขอบคุณน้องคิงน้องขอบคุณครับน้องเลิฟ ไอคิงนี่น่าจะหมดกับผมแบบสนับสนุนผมมาหลายหมื่นแล้วนะเนี่ยเป็นหมื่นกว่าบาทแล้วด้วย
สมัยก่อนพี่เรียกตัวเองว่ามาลีนกออกผมอยากรู้มันคือตัวอะไรครับ
สมัยก่อนพี่เรื่องอ๋อก็คือผมเคยดูหนังไอ้นี่นกออกนกแสกอะไรอย่างเงี้ย มันหิวเลือดก็เลยมาจากนกออกครับ ไม่ได้บอลลี่แต่ตาวอเตอร์วอเตอร์คืออะไรวะ สรุปพี่เปาผิดเขาไม่ผิดพี่เปาเขาไม่ผิดมันไม่มีใครผิดหรอกมันผิดที่ผมเองคือมันไม่อันนี้เวลาแต่ถ้าผมนอนผมอาจจะไม่ได้ stream มาเล่น story นะ เออ ผมก็มาทำเพื่อคนดูไง พี่เปาเขาก็ให้ยืมไอ้นี่มาเนี่ยกล้องอะไรเนี่ยที่ไลฟ์เนี่ย มันราคาเท่าไหร่ประมาณพี่เปาบอกประมาณ10,000 กว่าบาท เออ คือเขาเซ็ตมาให้ผมแล้ว กล้องเนี่ย ว่าจะซื้อไว้ติดตัวอยู่สัก10,000 กว่าบาทเองเอ้ย 17,000 เองเก็บไว้
สันดานหมูหลอกเจ้ามึงนี่แก้ไม่หายสักทีนะ บักอ้วนบวมขี้
หมูหลอกเจ้าอะไรเขาไม่ได้ลิงหลอกเจ้าหมูออกเจ้าอะไรครับ
ซินเจียยู่อี่ดูหีได้ไหม
ดูหำไหมล่ะ หนูดูหำไหมล่ะ คิงขอบคุณนะน้อง อะไรนกแตด อะไรนกแตดเฉียวเล่นเกมให้ดูหน่อยครับเฮียได้เออว่ะกูเข้าเกมก่อนกูมาแพร่มมันนานละ คือตอนเนี้ยที่แฟมอ่ะเขาไม่ให้พูด18บวกแล้วทำไงนี่คนดู ไปถามนายกไหมว่า ถ้าสมมติว่าผมคุยกับเขาแค่2คนอย่างเงี้ยคนอื่นไม่เกี่ยวอย่างเงี้ยเป็นไรไหม ได้ไหม ผมกลัวผมไปหลุดอย่างนี้กับเขาไง
เฮียไม่ได้อ้างครับ เฮียพูดจริงไม่ได้นอน2 วัน ใครจะสตรีมไหวทิติวุฒิ
เอาจริงๆถามไอ้คิงก็ได้ผมถามไอ้คนในเนี่ยแชทฟ้าเนี่ยมันมีในกลุ่มนะผมก็ถ่ายให้น้องดู ลองดูได้ลองดูได้นะถามน้องได้นะผมมีพยาน เออ เขามันไม่ได้พูดกันมานานมีแต่มึงนี่แหละเฮียเอ้าเขาไม่พูดอะไรกันมีคนมีคนพูดสี่พูดเซิงกันอยู่เนาะไม่เกี่ยวกับผมก็มีคนทำเหมือนกันจะมาอะไรแค่ผมล่ะในแฟม บางคนเขาล่อกันเล่นอะไรกันแบบคุยกันแบบ นี่นั่น เออถามไอ้นี่ก็ได้ ไอ้เนี่ยอิทธิกรเนี่ย อิทธิกรเนี่ยหัวแชทกลุ่มเนี่ย มันวงในเนี่ย เออ
คนดูจะเอาไรกะไอหน้าขี้ทูบแปะกำแพง มันรักษาคำพูดที่ไหนชาติหมา
ชาติหมาดีกูไม่รักษาคำพูดดีแล้ว มึงจะให้กูแบบไป stream แบบบื้อๆแบบไม่รู้หีรู้แตดแบบพูดปุ๊บทำปั๊บพับทุกครับไม่เตรียมไม่เติมเลยเนาะ เนาะ มึงเห็นไหมในไทยอ่ะใครที่มันทำได้แบบมันต้องใช้ไอโฟนเนี่ยอันนี้ทำแบบดีพี่เปาทำมาให้ดีทุกอย่าง แบบดีแบบใช้แอป stream แบบว่า donate ขึ้น แชทขึ้นขวามือจอติดโลโก้ได้อะไรได้เย็ดแม่กูหาให้ก็หาทำ
มีอีโต้อยากเอาไปสับปากคนล้อหลอก
มาทั่ว มาทั่ว มีตีนอยากแลกฟันน่ะ อยากโดนฟันแบบติดตีนหน่อยเฮีย เนื้อตีนอยากรุดหน่อยเฮีย เล็บอยากเป็นเล็บครบว่ะ ช่วงนี้ไม่ค่อยเป็นเคยเป็นเล็บครบอยู่รอบนึงไปเตะปากเขา เนื้อเปิดปากนั่นก็ฉีก เลยเป็นเล็บครบ อยากเป็นอีกรอบ ไม่ได้เป็นนานแล้ว
ดีแล้วครับ เดี๋ยวเขาหาว่าเบียวไฟม์จะเอากับตัวละครเกม
โอ้ผมไม่เคยเบียวหรอกครับไม่เคยมีการอารมณ์ตัวในเกมครับ
พี่กันกับพี่หนุ่มรู้แล้วนะ ที่มึงไปสร้างกลุ่ม FIVEM ชวนคนมานินทาเขาอ่ะ
พ่อมึงอะไปชวนแม่มึงอะ
ไลฟ์นอกบ้านที่โดเนทได้ มันไม่ได้ทำง่ายๆนะ
จริงนะ
เฮียพยายามทำให้จริงๆ
มันไม่เชื่อหรอกคิง
พี่ต๊อดเด็กมาหาพี่
มันไม่เชื่อมึงหรอกน้อง พวกเหี้ยเนี้ย
วันก่อนเห็นนักมวยฉายาซ้ายคอลเซ็นเตอร์เดียว เจอพี่กุตะคอคาบอน
ฮะ มีด้วยเหรอน้อง เหรอน้อง
ครับพี่
ว่าไง
พี่ได้กาชาแฟชั่นยัง
ได้แล้วได้แล้วมึงได้ตัวอะไร
ผมได้สองตัวเนี่ย
มึงเอาตัว
ตะโอริโอเหลืองเตอะ
เอาตัวซ้ายตัวซ้ายมาดิไอตัวผู้หญิงอ่ะ
ตัวฝั่งนี้เหรอ
เออตัวซ้ายกับตัวขวาก็ได้แลกกันกันนี้อ่ะเรื่องอะไร ตาโอริโอเหลืองเตอพ่อมันก็ไม่ได้อยู่กลุ่ม อ่ะ ใส่นี่มันจะน่ารัก เหลืองลองใส่ดิ
อวยพรวันเกิดให้ผมหน่อยครับ พี่ตาผมชื่อเจครับ
เออนี่แหละสวยสวย
โอเคพี่
โอ้ย Happy Birthday เจมีความสุขมากๆลุงแกไปไหนวะลุงอ่ะเห็นลุงแกอะ
ยังไม่เข้ามาเลยพี่
บอกให้แกมาคุยในเนี่ยไอ้เหี้ยแม่ง48 นาทีแล้วแกไปไหนของแกวะ ชอบเข้าเมืองมาแป๊บเดียวแล้วหายเลยลุงอ่ะ โอ้ยไอ้เหี้ย จนกูอยู่จนกูจะไปแล้วไอ้เหี้ย ลุงยังไม่มาเลย ไม่ได้มีอาการคือผมไม่งุนหงิดไอ้เด็กเมื่อกี้อยู่ขอโทษนะครับที่งุนหงิดใส่ไม่ได้มีอาการนะครับ
มีโอกาสที่คุณมาลีจะกลับมารัน RDM ไหมครับ
มีโอกาสไหมเหรอครับมันต้องดูที่ยอดเอ้ยมันต้องดูที่เกมอะครับว่ามัน
ต้าครับ
ทำให้ยอดคนดูมัน
ผมขอคำคมใส่พวกที่ด่าพี่แบบเต็มคาราเบลหน่อยครับ
เอ้ยให้ทำให้ยอดคนเล่นมันเกิน 30 ได้ไหมเพราะตอนนี้ถ้าเกิน 60 80คน
ลงท้ายด้วยยูเยี่ยหวังกี้โมเย
มันหลุดเองเลยไง คือตอนนี้เกมมันรับได้แค่100 กว่าคนครับ ทำยอดคนเล่นนะครับ
เพื่อนแม็ก เพื่อนตี เพื่อนเปามาไหมน้อง
<laughs> น่าจะมีแต่มาครับมาครับไม่ใช่เพื่อนโอ้พี่ผมไม่หาเรื่องครับเป็นเพื่อนเลยเนาะ
พี่ตาครับ วันก่อนที่พี่บอกขายปืนให้ต้าโอเรโอพี่ขายไปกี่บาทครับ
คือน้อง 30 ล้าน
พี่ตอนรู้จักตกกุ้งเก่าไหมพี่
ทำไมวะ
เมื่อกี้คนโทรมาบอกว่าให้ไปรับหน่อยอะ
ไม่มีหรอกน้องเอ้ย